ครับพี่น้องครับ เดี๋ยว สิแกะกล่องพัสดุครับพี่น้อง จักมันเป็นอีหยังดอกครับสั่งไว้เนี่ยมันโดนแล้วผมบ่ได้แกะ จนลืมครับผม จนลืมว่าสั่งอีหยัง บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังครับเนี่ย เดี๋ยวแกะกันเลยครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวสีกเอาเลย สั่งโดนแล้วแต่ว่า ท่านมีเวลาได้แกะพี่น้องจนลืมว่าสั่งอีหยังไว้ โอ้ อันนี้เป็นหูฟังครับพี่น้องครับ สั่งไว้2อัน จำบ่ได้ว่าจาก Lazada หรือว่า Shopee บ่ฮู้ครับเนี่ย อันนี้ สั่งนี่โดนเติบนะครับกว่าสิได้อันนี้เพราะว่าเพิ่น มาจากจีนนะครับอันนี้หูฟังตัวนี้ เสียงดีครับตัวนี้ ผมสั่งมาหลายรอบแล้วครับ นี่ครับ ติดใจก็เลยสั่งอีกครับ เนี่ย เสียงดีครับอันนี้ เบสออกมาเป็นลูกเป็นลูกเลยแหละครับนี่กระเดื่องนี่ออกมาเป็นลูกเป็นลูกเลย สุดยอดของเขาครับ เสียงดีแต่ว่า ยามสั่งก็สิโดนแน่ครับ ประมาณเกือบ20มื้อครับกว่าสิได้ คือบางที่ก็เผลอๆ เกือบเดือนก็มีครับรอบก่อน เสียงดีครับหูฟังนี่ ติดใจเลยแหละครับ ใส่เบิ้งนี่ ติดใจเลยผมสั่งอีกรอบนี้นาทีรอบที่3แล้วมั้งครับเนี่ย ที่มีอะไรให้พร้อมด้วยครับพี่น้อง ที่มีอะไรให้นำครับพวก ลูกยางพวกอย่างมันนะครับเนี่ย พวกลูกยางตรงไอ้ ตรงนี้มันนะครับเนี่ย สามารถเปลี่ยนได้ครับเนี่ยลูกยางตัวนี้ อันนี้เพิ่นก็แถมมาให้ครับ เข้าท่าของเขาอยู่ครับเสียงดีแห้งครับ สองอัน ครบครับ แล้วอันนี้มันหยังบาดนี่ อันนี้ก็จักมาแต่ทางใดผมก็จนจำบ่ได้โดนแล้ว ข้างในก็จักเป็นหยังครับ นี่ ฮะ อิหยังนี่ โอ้ยบ่แม่นดอกบ่เคยสั่งเด้นี่กางเกงนี่คือมาได้จั่งใด กางเกงนี่บ่เคยสั่งเด้
คิดดีๆ
จริงๆไม่เคยสั่ง จริงๆไม่เคยสั่ง บ่แม่นว่าสิโดนหลอกคือเขาเจ้าว่านั่นบ่ไอ้ที่ว่า เขาเจ้ารู้ฮอดอันที่อยู่รู้ฮอดเบอร์ฮอดหยังฮอดชื่อ ที่สั่งไปได้จั่งใดกางเกงแนวนี้ คือเป็นแบบนี้กางเกงอันนี้ อ๋อคือเป็นแนวนี้ มาได้จั่งใด ยังว่างง งงกับตัวเองอยู่พี่น้อง ว่าบ่ได้สั่งนะมาได้จั่งใด เรื่องของเรื่องคือมันโดนแล้วพร้อมครับกล่องนี่ ผมก็คิดอยู่เอ้า พัสดุว่าผม แกแบบงงๆครับผม แต่ตัวนี้แม่นแท้ผมสั่งไว้ โอ้ เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับผม แกะพัสดุแกะกล่องพัสดุนี่แหละครับ ยังงงเจ้าของอยู่ครับว่ามันมาแบบใดกางเกงนี่ผมบ่ได้สั่งเด้กางเกงนี่แบบนี้ แล้วผมก็บ่ได้รับเองพร้อมครับนี่แม่บ้านเพิ่นรับไว้ แต่อันนี้ของผมสั่งครับอันนี้หูฟัง เสียงดีครับผมหูฟังนี่สุดยอด เอาครับผมสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับพี่น้องครับ ฝากไว้สำหรับนี้แหละครับพี่น้องครับผมมีอย่างครับผมแกะ พัสดุแกะกล่องพัสดุครับผมครับ สวัสดีครับผม